สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมโดยประมาณ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดาวที่ขยับย้ายในเดือนมีนาคมค่ะ จากภาพที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ มีดาวทั้งหมด สี่ ดวง เบื้องต้นนะคะเราจะดูความหมายแบบกว้างๆของดาวแต่ละดวงกันก่อน ดวงแรกที่ขยับนะคะก็คือดาวพุธ จะเริ่มส่งผลก็คือวันที่ สาม มีนาคม เป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะค่ะ ต้องมีความหนักแน่นนะคะ หรือว่าต้องระวังเรื่องของการคบคนไว้ด้วย เพราะว่าปัญหาของคนอื่นอาจจะกลายมาเป็นปัญหาของคุณได้ด้วยเช่นกัน หรือว่าถ้าจะเข้าไปเป็นธุระช่วยเหลือใคร ก็ให้อยู่บนพื้นฐานของความพอดีนะคะ ส่วนเรื่องของการทำงานนะคะ จะอยู่ในช่วงของการมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองด้วย เป็นช่วงที่คุณจะมีความกล้าได้กล้าเสียกันค่ะ หรือว่าจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเด็ดขาดบางอย่าง เป็นเรื่องของการทำงานหรือว่าความสัมพันธ์ก็ได้ ต่อกันที่ดาวศุกร์นะคะ จะย้ายวันที่ เก้า ค่ะ มีดาวการเงินนะคะ เข้าไปอยู่ในภพเรือนที่เสีย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ ที่จำเป็นจะต้องจ่ายอยู่แล้ว คุณรวบรวมแล้วก็เอามาจ่ายในช่วงที่ดาวเข้าเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินกัน เพื่อที่ว่าจะได้ไม่มีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามานะคะ หรือไม่ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนก็จะต้องชะลอตัวไว้หน่อยค่ะ พอกลางเดือนนะคะ วันที่ สิบสี่ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายค่ะ เป็นช่วงที่คุณจะได้เห็นธาตุแท้นะคะ ถ้าคุณมีอริศัตรูหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดี มีโอกาสที่จะได้สะสางคลี่คลายค่ะ อีกทั้งมีโอกาสที่จะไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าสายงานออนไลน์ เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะกับสถานะไหน ระวังเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้นค่ะ หรือว่าจะมีใครกำลังทำอะไรบางอย่างลับหลังคุณ ถ้าจะต้องทำอะไรร่วมกับเพศตรงข้ามนะคะ ในช่วงเวลานี้ อาจจะต้องทำใจเผื่อไว้ด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ดาวอังคารจะย้ายวันที่ สิบห้า แล้วก็ต้องไปเจอกับดาวคู่ศัตรูด้วยในตำแหน่งนี้ มีเกณฑ์ของการเดินทางนะคะ ไปได้ทั้งระยะใกล้แล้วก็ไกล แต่ก็อย่าประมาทกันนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัย ยังมีโอกาสที่จะเจ็บเนื้อเจ็บตัวกันได้อยู่ สังคมคนรอบข้างนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ คนใกล้ตัวนะคะ คนที่คุณรู้จัก บางสถานะนะคะ ที่คุณจะได้เห็นธาตุแท้เขา และในที่นี้นะคะ ดาวพุธ ดาวประจำราศีนะคะ ได้มาตรฐานเป็นอุดมเกณฑ์ ถือว่าเป็นช่วงที่แข็งแกร่งได้ถูกจังหวะเวลาพอดีนะคะ ช่วยในการต่อกรกับอุปสรรคที่กำลังแวดล้อมคุณอยู่ ส่วนดาวอีกสามดวงนะคะ ยังได้มาตรฐานที่ดีค่ะ มีความแข็งแกร่ง และพอนะคะ จับทั้งหมดเข้ามาอยู่ในจักรราศี ก็จะออกมาเป็นรูปแบบอย่างที่คุณเห็นอยู่นี้ เป็นเดือนที่มีดาวเล็งลัคนาพร้อมกันถึงสี่ดวงนะคะ ซึ่งดาวส่วนใหญ่ก็ไปเกาะกลุ่มรวมกันอยู่แค่สองภพเรือนหลักๆ ภพอริแล้วก็ภพปัตตนิ ดาวยังคงอยู่ระหว่างภพเรือนที่ดีและเสียนะคะ รวมทั้งอิทธิพลของดาวเสาร์และก็พระราหูที่เขารอตั้งรับอยู่ ฉะนั้นนะคะก็จะมีทั้งเรื่องที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับ เกิดขึ้นตีคู่ไปพร้อมๆกันนี่แหละค่ะ และโดยเฉพาะนะคะในภพปัตตนิที่มีพระเกศนะคะย้ายเข้ามากลุ่มร่วมกับพระราหู ตรงนี้นะคะทำให้พระราหูมีความแข็งแกร่งมากขึ้น เป็นช่วงที่สังคมคนรอบข้างนะคะหน้าที่จะต้องเข้ามามีบทบาทกับพวกคุณพอสมควร ความท้าทาย ความยุ่งยากที่เกี่ยวกับเรื่องของคนนะคะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ อะไรที่ค้างค้างก็ควรสะสางให้ได้มากที่สุดค่ะ ในช่วงที่ดาวยังอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ และดาวประจำตัวของคุณก็มีความแข็งแกร่งมากพอ เพื่อที่เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ หลายๆอย่างที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตอันใกล้ และยิ่งที่ดาวกุมร่วมกันมากแค่ไหน การตีความก็จะมีความซับซ้อนมากเท่านั้นค่ะ ในเดือนนี้นะคะอาจจะมีเรื่องเด่นๆเข้ามาไม่กี่เรื่อง แต่ว่ามีความเข้มข้นแล้วก็ยุ่งเหยิงพอสมควร เราจะไปกันทีละภพเรือนนะคะ เริ่มจากภพปัตตานีก่อน ภพเรือนนี้นะคะจะเกี่ยวกับเรื่องของสังคมคนรอบข้างค่ะ เน้นเฉพาะกับคนที่คุณมีส่วนได้ส่วนเสียด้วยเป็นหลักนะคะ เช่นว่าคู่ครองคนรัก คู่ค้าคู่สัญญา ลูกค้าหรือว่าคนที่จ้างงานคุณ นี่คือความหมายเพียงบางส่วนนะคะ ที่จะถูกดาวกระตุ้นให้ส่งผลในเดือนมีนาคม โดยที่มีพระราหูนะคะ เป็นตัวกระตุ้นหลักๆ ในที่นี้นะคะ ดาวพุธจะเริ่มส่งผลก่อน นอกจากจะเป็นดาวประจำราศีคุณแล้วนะคะ ยังมาจากภพกัมมะ ส่วนเรื่องของพลังงานในการขับเคลื่อนนะคะ ดาวธาตุน้ำเข้าไปอยู่ในภพธาตุน้ำ มีการขับเคลื่อนตัวเองแน่นอนค่ะ ฉะนั้นนะคะ ในส่วนของดาวพุธก็จะมีความหมายที่เกี่ยวกับตัวตนของคุณ แล้วก็การขับเคลื่อนในเรื่องของการทำงานเป็นหลัก ก่อนที่จะพูดถึงตัวตนของคุณนะคะ เรามองดูสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณตอนนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ เดี๋ยวดาวอาทิตย์เองนะคะ เขาก็จะย้ายตามเข้ามากลุ่มร่วมด้วย มาจากภพวินาศนะคะ ไหนจะพระราหูนะคะ ที่เป็นดาวที่ไม่ส่งเสริมกัน บางส่วนนะคะ สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะ เป็นความต่อเนื่องมาจากช่วงก่อนหน้านี้ หรือว่ากำลังประสบอยู่กันนะคะ ถือว่าดาวประจำตัวกลับมาแข็งแกร่งได้ถูกจังหวะเวลา ไม่เป็นไรนะคะ ยังไงก็ต้องตีฝ่ากันไป แค่ว่าคุณจะต้องมีความหนักแน่นค่ะ เป็นช่วงที่คุณจะถูกกระตุ้นจากคนรอบข้างให้คล้อยตามได้ง่ายนะคะ ตรงนี้สามารถเข้ามาได้หลายรูปแบบ บางทีเข้ามาในลักษณะของการขอความช่วยเหลือ แต่กลับกลายเป็นว่าพอคุณช่วย ก็เข้าสู่สุภาษิตที่ว่า เอ็นดูเขา เอ็นเราขาด ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการช่วยเหลือ ไม่ว่าจะรูปแบบไหนทำได้นะคะ แต่ก็ต้องอยู่ให้บนพื้นฐานของความพอดี และก็ไม่ส่งผลเสียกลับมาสู่คุณเองในภายหลัง โดยเฉพาะนะคะ ถ้าคู่ครองของคุณ ตอนนี้ปัญหาของเขาก็อาจจะกลายมาเป็นปัญหาของคุณด้วยก็ได้ เป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะก็จริงนะคะ ช่วงนี้คุณจึงต้องระวังเรื่องของการคบคน จะหาที่ดีพร้อมคงยากค่ะ เอาแค่ว่าทำอะไรด้วยแล้วปัญหาน้อยหน่อยก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ส่วนอะไรที่จะมีทำให้ต้องขุ่นข้องหมองใจกันได้บ้าง ก็อาจจะต้องปิดหูปิดตากันไปสักข้างหนึ่งค่ะ บางอย่างบางเรื่องเราก็อาจจะไม่ต้องพูดทุกอย่างหรือว่าอธิบายทุกเรื่องนะคะ ปล่อยผ่านไปได้บ้างก็ดีเหมือนกัน อารมณ์ความรู้สึกมันจะได้เบาค่ะ เอาพลังงานไปขับเคลื่อนสิ่งที่จำเป็นกับชีวิตจะดีกว่านะคะ แค่เราจะต้องโฟกัสให้ถูกจุด เพราะว่าเดือนมีนาคมนะคะ ยังเป็นเดือนแห่งการบากบั่นภาคเพียรค่ะ ต้องอดทนกันนะคะในเรื่องของการทำงาน ยังคงมีสิ่งที่ค้างค้างรอการสะสางพอสมควร ในภพเรือนนี้นะคะ บางคนคุณอยู่ในช่วงของการตัดสินใจที่จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ในเรื่องของการทำงานด้วยก็ได้ เวลาที่ดาวประจำตัวแข็งแกร่งนะคะ คุณจะมีความกล้าได้กล้าเสียค่ะ บางคนเสี่ยงนะคะที่จะเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือว่ามีความพยายามที่จะทำอะไรที่ท้าทายมากกว่าเดิม ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานยากๆให้ได้ทำกัน โดยอิทธิพลของพระราหูนะคะ เวลาที่มาเจอกันนะคะ เขาจะไม่ปล่อยให้คุณได้ทำงานง่ายๆแน่นอนค่ะ เมื่อเรารู้ธรรมชาติของเขานะคะ เราก็แค่สะสางเตรียมความพร้อมของตัวเองค่ะ เพราะว่านะคะจะมองในด้านที่ดีมันก็มี ตรงนี้ขึ้นอยู่กับมุมมองนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ยึดติดกับการทำอะไรแบบเดิมๆ ตรงนี้มันจะไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ ดีซะอีกนะคะที่มีความท้าทายใหม่ๆเข้ามาได้บ้าง แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ก็อาจจะไม่ชอบวิธีการของพระราหูสักเท่าไหร่ ในที่นี้นะคะเรามองว่าการเปลี่ยนแปลงสำหรับบางคนนะคะ อาจจะไปเด่นชัดอีกทีก็คือเดือนหน้า บางคนเป็นการสะสางเคลียร์สิ่งที่ค้างค้าง อีกทั้งนะคะยังอยากให้คุณดูแลเรื่องของสุขภาพร่างกายเผื่อไว้หน่อยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการทำงานนะคะ ก็อาจที่จะต้องหยุดชะงักหรือว่าขาดช่วง เพราะเจ็บป่วยไม่สบายกันแทนนะคะในเดือนมีนาคม เรานะคะจะให้น้ำหนักไปในทางที่คุณกำลังมองหาทางเลือกใหม่ๆให้กับตัวเองกัน บางส่วนนะคะ ก็น่าจะมีการไปสมัครงานที่อื่นเผื่อไว้ด้วยก็ได้ ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะคะ เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง หรือไม่ก็อาจจะกำลังมองหาสิ่งที่สามารถทำควบคู่ไปกับงานประจำอยู่ก็ได้ เดือนนี้นะคะ อารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของการทำงานจะค่อนข้างหนักหน่วงนิดนึงค่ะ ไม่ใช่เพราะตัวคุณนะคะ เป็นปัจจัยภายนอกสิ่งที่แวดล้อมตัวคุณอยู่ในตอนนี้ ดาวกุมร่วมกันถึงสี่ดวงนะคะ ถ้าบอกว่าไม่ยุ่งสะดวกราบรื่นอันนี้คงไม่ใช่แล้วค่ะ แต่ก็ไม่เกินความสามารถของพวกคุณหรอกนะคะ เมื่อดาวประจำตัวแข็งแกร่งได้ถูกจังหวะเวลา และสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่จะต้องทำอะไรร่วมกับเพศตรงข้าม ไม่ว่าจะสถานะไหน จะเพื่อนร่วมงาน นายจ้าง ลูกค้า คู่หุ้นส่วน คู่ครองคนรัก ต้องอาศัยความอดทนแล้วก็ต้องใจเย็นๆกันนะคะ ตรงนี้มีผลมาจากดาวพฤหัสด้วย เจ้าของภพเรือนนะคะ ส่วนหนึ่งเขายังคงอยู่ในภพมรณะ จะว่าไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของดาวพฤหัสแล้วนะคะ อีกแค่ประมาณสองเดือนก็จะย้ายกัน มาถึงตอนนี้ได้นะคะ ก็จะมีแค่บางสถานะบางคนเท่านั้นค่ะ ที่จะได้ออกไปจากชีวิตคุณแล้ว หรือว่าตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่เป็นฝ่ายเลือกออกมาจากสภาวะแบบเดิมๆ เช่นว่าคนที่คิดที่จะย้ายงานเปลี่ยนงาน นี่ก็คือการออกมาจากสภาพแวดล้อมเดิมๆได้เหมือนกัน และสำหรับคนรอบข้างนะคะ ที่ยังคงอยู่ในชีวิตของคุณมาถึงตอนนี้ ล้วนแล้วย่อมที่จะต้องมีเรื่องของการพึ่งพาอาศัยกัน หรือว่ามีภาระบางอย่างที่ยังคงต้องรับผิดชอบร่วมกัน บางคนก็เป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ การเจ็บป่วยไม่สบายของคู่ครองที่คุณจะต้องดูแล บางคนก็เป็นลักษณะของความห่างเหินไปเลยนะคะ ทำงานกันคนละทิศคนละทางไปเลยค่ะ ตรงนี้ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดที่ดีนะคะ หรือว่าอยู่ร่วมกันแบบปกติก็ได้ แต่ก็ต้องเว้นระยะห่างให้อิสระซึ่งกันและกัน ถ้าอยู่กันมาถึงณขนาดนี้ได้นะคะ ถือว่ายังคงมีวาสนาต่อกันค่ะ จะเป็นกรรมดีหรือไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แค่ว่าผ่านช่วงของอุปสรรคร่วมกันมาได้ และสำหรับดาวอาทิตย์นะคะ ที่จะย้ายตามเข้ามากลุ่มร่วมด้วย ความหมายนี้นะคะ จะมีผลหลังวันที่ สิบสี่ เป็นต้นไป มีผลไปอีกหนึ่งเดือนค่ะ เป็นดาวตัวแทนมาจากภพวินาศนะคะ อะไรที่ไม่คาดคิดสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ เมื่อมีดาวอาทิตย์เข้ามากลุ่มร่วมด้วย รวมไปถึงเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้นนะคะ หรือว่าต่างถิ่นต่างแดน ยังคงจะต้องเข้ามาส่งผลกับพวกคุณโดยตรงนะคะ และที่สำคัญ ดาวอาทิตย์กำลังจะก้าวเข้าสู่ความเป็นมหาอุดนะคะ กลางเดือนเมษายน ถ้ามีใครกำลังทำอะไรลับหลังคุณนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปค่ะ ไม่ว่าจะกับสถานะไหนนะคะ การมีอริศัตรูในที่ทำงาน ก็จะได้เห็นธาตุแท้ตัวตนที่แท้จริงกัน หรือว่าจะมีคู่หุ้นส่วนที่คิดไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจนะคะ คุณก็จะได้รับรู้เช่นกัน หรือว่าถ้ามีปัญหาเรื่องของคดีความ ตรงนี้นะคะก็อาจจะเข้ามาสร้างความยุ่งยากมีความยืดเยื้อพอสมควร คุณอาจจะได้ทนายหรือว่าที่ปรึกษาที่ให้คำแนะนำไม่ค่อยดีหรือว่าไม่ค่อยเก่งนะคะ ทำให้เรื่องง่ายกลายเป็นเรื่องยาก หรือว่าถูกเรียกเก็บค่าใช้จ่ายแพง ยิ่งที่ช่วงเวลานี้นะคะ ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม อาจจะต้องทำใจเผื่อไว้ด้วยค่ะ มันจะไม่ค่อยสะดวกราบรื่นอย่างที่คิดนะคะ หรือไม่ความคิดเห็นก็จะไม่ค่อยลงรอยกัน สิ่งที่เราตีความมานี้นะคะ เป็นสิ่งที่ดาวอาทิตย์เขาทำให้คุณเห็นปัญหาค่ะ เพื่อที่จะได้คลี่คลายนะคะ หรือว่าจากที่เห็นผิดก็จะได้เห็นถูกมากขึ้น ถ้ามีปัญหากับใครมาก่อนหน้านี้นะคะ เรามองว่าดาวเขาเข้ามากระตุ้นเพื่อให้มันจบ หรือว่าจะได้หาวิธีการยุติปัญหาค่ะ เพราะว่าดาวอาทิตย์นะคะของคุณเข้าไปอยู่ในภพเรือนไหน ก็ย่อมที่จะต้องเข้าไปสร้างความเปลี่ยนแปลงในภพเรือนนั้นได้ด้วยส่วนหนึ่ง ตรงนี้นะคะเข้าไปอยู่ในภพเรือนที่เกี่ยวกับคน ถ้ามีคนที่คิดไม่ดีหรือว่าคิดทรยศหักหลังคุณนะคะ คุณก็จะได้ระวังตัวถูกค่ะ หรือว่าถ้าเป็นคนที่เข้ามาใหม่ๆในช่วงเวลานี้นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้นคุณอยู่ด้วยก็ได้ โดยเฉพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ใครที่เข้ามาในช่วงเวลานี้อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจนะคะ พิจารณาไปนานๆค่ะ อย่างน้อยนะคะ ก็รอให้ดาวพฤหัสย้ายออกจากภพมรณะไปก่อน ก็น่าที่จะดีกว่า ถ้าในเรื่องของการทำงานนะคะ ที่มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง คุณก็ไม่ควรไว้ใจใคร โดยเฉพาะนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงของเดือนสองเดือนนี้นะคะ ช่วงที่ดาวยังคงวนเวียนอยู่ในภพเรือนที่เสีย มีโอกาสที่จะเจอคนจ้องจะเอาเปรียบคุณอยู่ค่ะ ถ้าหลีกเลี่ยงหรือว่ายุ่งเกี่ยวกับคนให้น้อยที่สุด หรือว่าเท่าที่จำเป็นได้ก็จะปลอดภัยกว่า และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ ถ้าใครกำลังรองานที่จะไปทำในต่างแดนคุณมีโอกาสได้ไป หรือว่าเตรียมการที่จะย้ายถิ่นฐานที่อยู่ต่างคู่ของคนรักไปอยู่ต่างประเทศก็ได้ หรือไม่นะคะ สังคมคนรอบข้างของคุณก็จะมีความกว้างขวางมากขึ้น ได้ลูกค้าเป็นบริษัทต่างชาติ หรือว่าอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งค่ะ บางคนก็เป็นเรื่องของสายงานออนไลน์แทนก็ได้นะคะ มาต่อกันที่ภพอริกันบ้างค่ะ จะเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรค ความท้าทาย บริวารนะคะ คนที่อยู่ในความดูแลของคุณ การเจ็บป่วยไม่สบาย ภาระหนี้สินหรือว่าคดีความ มาดูภาพรวมของภพเดือนนี้กันก่อนค่ะ โดยเฉพาะนะคะ ดาวเสาร์ที่เขาตั้งรับอยู่ตรงนี้มาพักหนึ่งแล้ว โดยเฉพาะนะคะ บริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้ถือว่าดาวเสาร์ถูกกระตุ้นจากดาวคู่ศัตรูโดยตรงนะคะ อาจจะยังคงมีปัญหาเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายกันอยู่ได้บ้าง และในภพเรือนนี้นะคะสำหรับดาวอังคารถือว่าออกจากความเป็นมหาอุดแล้ว กำลังในการส่งเสริมในด้านที่ดีก็จะลดน้อยลงไปนิดนึงค่ะ สำหรับดาวศุกร์นะคะกำลังจะก้าวเข้าสู่ความเป็นมหาอุดแล้วก็อุดมเกณฑ์ต้นเดือนเมษายนด้วยเหมือนกันนะคะ คลิปเดือนเมษายนนะคะจะมีดาวที่เป็นมหาอุดอยู่ถึงสองดวง ฉะนั้นตอนนี้นะคะจะหนักในเรื่องของการสะสางแก้ปัญหาสิ่งที่ค้างค้างกัน เราจะเริ่มจากดาวศุกร์กันก่อนนะคะที่จะย้ายวันที่เก้ามีนาคม เป็นตัวแทนมาจากสองภพเรือนภพสุภะแล้วก็ภพกดุมภะ เรื่องของธาตุนะคะดาวศุกร์ไม่ค่อยมีปัญหาค่ะเป็นดาวที่ปรับตัวได้เก่ง เพราะมีทั้งความเป็นดินเป็นลมแล้วก็โดยเฉพาะน้ำนะคะผสมผสานอยู่ในตัว แค่ว่าจะต้องอาศัยเรื่องของการปรับตัวเข้ามาช่วยด้วยส่วนหนึ่ง ดาวเจ้าเรือนการเงินเข้าภพเรือนที่เสียนะคะฉะนั้นก่อนวันที่เก้าลาภผลใดๆที่คุณสามารถทำตุนไว้ก่อนได้ควรรีบทำตุนไว้ก่อนเลยค่ะ โดยเฉพาะถ้าคุณไม่ได้มีรายได้ประจำนะคะเป็นเจ้าของกิจการอาชีพอิสระ ต้องเริ่มสังเกตสถานการณ์นะคะปรับตัวในเรื่องของการลงทุนค่ะเพราะว่าทิศทางนะคะมันกำลังจะเข้าสู่ช่วงขาลง แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องของรายได้นะคะเช่นว่าคุณเป็นพนักงานประจำ จุดเสียมันก็อาจจะไปอยู่ที่เรื่องของค่าใช้จ่ายแทน ช่วงนี้นะคะอาจจะใกล้เทศกาลค่าใช้จ่ายประจำปีกันหรือเปล่าคะ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องจ่ายกันอยู่แล้วทุกปีค่ะ หรือว่าถ้าคุณมีเรื่องที่จะต้องเสียเงินกับเรื่องอะไรเอามาลงในช่วงเวลานี้นะคะให้มันเข้าเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินกัน จะได้เพื่อที่ว่านะคะค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดมันอาจจะลดน้อยลงไปได้บ้าง หรือว่าบางคนนะคะคุณอาจจะต้องใช้เงินไปกับการแก้ปัญหาหรือว่าตัดความรำคาญบางอย่างบางเรื่องอะไร แต่ที่ดูแล้วนะคะที่น่าจะมีความเป็นไปได้ก็คือจะเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาล ถ้าไม่ได้เป็นที่คนก็อาจจะเป็นที่สัตว์เลี้ยงนะคะดาวการเงินเข้าภพเรือนที่เสียก็ไม่มีอะไรมากค่ะคุณควรที่จะต้องวางแผนเรื่องของค่าใช้จ่ายเผื่อไว้ บอกเลยนะคะว่าภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะช่วงที่ดาวยังคงไม่พ้นภพมรณะ คุณอย่าประมาทในเรื่องของการเงินกันค่ะ อันนี้บอกล่วงหน้าไปสามเดือนเลยนะคะ ส่วนหนึ่งมันก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องจ่ายอยู่แล้วก็ได้ด้วย อาจจะมีคนเข้ามาพูดเรื่องเงินเรื่องทองกับคุณก็ได้ด้วย และถ้าคุณมีลูกหนี้ช่วงนี้ก็อาจจะมีความติดขัดนะคะคุณอาจจะทวงเงินคืนได้ยากไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรค่ะ และโดยเฉพาะนะคะถ้าคุณต้องทำเอกสารทางการเงินช่วงนี้ต้องตรวจเช็คให้รอบคอบค่ะอย่าไปค้ำประกันหรือว่ารับรองเอกสารสำคัญใดๆให้ใคร สามารถที่จะกลับมาส่งผลเสียให้กับคุณได้ในภายหลัง อีกทั้งนะคะผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจเหนือกว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่บ้านหรือว่าที่ทำงานช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยลงรอยกันค่ะอาจจะต้องระวังเรื่องของการวางตัวหรือว่าการแสดงความคิดเห็น ช่วงนี้คุณอาจจะถูกจับผิดเพ่งเล็งนะคะ หรือว่าถูกทำให้เข้าใจผิดได้ อีกทั้งมีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายงานยากๆ แต่ก็มีความสำคัญให้ทำ ตรงนี้นะคะเรามองว่ามีข้อดีแฝงอยู่เหมือนตอนต้นที่เราพูดไป ไม่ใช่ว่าทำเรื่องที่ยากมันจะต้องเป็นเรื่องเสียหายเสมอไปนะคะ ในทางกลับกันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้ใช้ความสามารถได้อย่างเต็มที่ มันเป็นผลดีนะคะกับคุณในอนาคต และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ อาจจะต้องระวังการเจ็บป่วยไม่สบายของผู้ใหญ่ไว้ด้วย และสุดท้ายนะคะสำหรับดาวอังคาร จะย้ายตามเข้ามากุมร่วมด้วยกับดาวศุกร์นะคะวันที่ สิบห้า ออกจากความเป็นมหาอุดแล้วนะคะ คุณภาพของดาวยังจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีปานกลาง เรื่องของธาตุพลังงานในการขับเคลื่อนตรงนี้ก็ยังถือว่าดีค่ะ ดาวธาตุลมเข้าไปอยู่ในภพธาตุลมนะคะ ส่วนเรื่องของอุปสรรคก็จะไม่ต่างกับดาวศุกร์นะคะ ถ้าเป็นคนก็ถือว่ามีศัตรูคนเดียวกัน นั่นก็คือดาวเสาร์ สำหรับดาวอังคารกับดาวศุกร์เขาเป็นดาวคู่ที่ส่งเสริมกันก็จริงค่ะ แต่ว่าเข้าไปอยู่ในภพเรือนที่เสียนะคะ ก็เหมือนกับว่าจะต้องจับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคไป มาดูนะคะว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากที่เราพูดไปแล้วได้บ้าง ดาวอังคารนะคะเป็นตัวแทนมาจากสองภพเรือนเช่นกัน ภพมรณะแล้วก็ภพสหัชชะ เป็นช่วงที่คุณจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่กันนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางบ่อยมากขึ้น ไปไหนมาไหนก็อย่าประมาทในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ เพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องบางคนนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งกัน หรือไม่ก็ต้องระวังที่จะมีปัญหากับเพื่อนบ้าน มีคนอิจฉาริษยาหรือว่าใส่ร้าย ถ้าไม่ถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ก็อาจจะแค่ทำให้คุณถูกเข้าใจผิดหรือว่ามองไม่ดี หรือไม่ก็อาจจะได้รับข่าวร้ายบางอย่างที่เกี่ยวกับเพื่อนหรือว่าญาติบางคน เป็นเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายก็ได้นะคะ ดาวค่อนข้างให้ผลไปในทิศทางเดียวกันค่ะ แค่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนหรือว่ากับสถานะไหน ที่แน่ๆนะคะ จะต้องทำให้คุณได้มีเรื่องเหนื่อยอกเหนื่อยใจได้บ้างกับคนพอสมควร อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ช่วงนี้คนรอบข้างจะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณพอสมควร กับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องระวัง กับบริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยงก็ต้องดูแลช่วยเหลือ ถ้าคุณมีลูกน้องช่วงนี้ยิ่งไม่ควรให้รับผิดชอบเรื่องสำคัญสำคัญนะคะ หรือว่าถ้าคุณรอข่าวสารความคืบหน้าอะไรอยู่ ช่วงนี้อาจจะมีความสะดุดติดขัดล่าช้าค่ะ ทำอะไรในช่วงเวลานี้ก็ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดหรือว่าเผื่อเวลาล่วงหน้าไว้ด้วยนะคะ หรือไม่ตัวคุณก็อาจจะต้องเป็นฝ่ายติดตามถามไถ่ค่ะ ถึงจะมีความคืบหน้าเข้ามา และสุดท้ายนะคะ เราจะสรุปเนื้อหาตรงนี้สั้นๆ สำหรับคลิปเดือนมีนาคม โดยภาพรวมแล้วนะคะ ลัคนาราศีกันย์ เป็นช่วงที่ดาวประจำตัวของคุณกลับมาแข็งแกร่งได้ถูกจังหวะถูกเวลามากๆค่ะ เพราะเหมือนกับว่าตอนนี้คุณอยู่ท่ามกลางเสือสิงห์กระทิงแรด โดยเฉพาะนะคะกับบางสถานะกับบางคนเท่านั้นที่คุณจะต้องระวัง หรือไม่ว่าใครนะคะที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ ดูคนให้ออกมองคนให้เป็นนะคะ เพราะว่าจะมีปะปนเข้ามากับคนที่ไม่จริงใจ โดยเฉพาะคนโสดนะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ ตอนนี้ยังถือว่ามีความสุ่มเสี่ยงนะคะ ดูแลตัวเองรักษาเนื้อรักษาตัวค่ะ คนที่เข้ามาในช่วงเวลานี้อาจจะไม่ดีไปกว่าตอนที่คุณอยู่คนเดียวค่ะ และสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ฟังคลิปดาววันเกิดของตัวเองนะคะ ซึ่งมีการพยากรณ์ดาวที่ทักษาจรเป็นกาลกินีด้วย มีผลไปถึงวันเกิดของพวกคุณกันนะคะ เป็นข้อมูลประกอบในการดูคลิปรายเดือนค่ะ เราได้แนบลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์ที่เราตั้งใจทำมากๆค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะที่เราอยากให้ฟังกัน แล้วก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปเดือนมีนาคม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ